เกมนี้เล่นดอนกันบ้างนะ แต่ทีนี้ต้องคุยก่อนเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกันได้ทุกตัว แต่หลักๆที่แพ้เลยเนี่ยก็คือโรเจอร์กับแชงแต่เนื่องจากว่าอันนี้คุยก่อนนะว่าเป็นอีเวนต์นะครับดังนั้นเลือดแค่ 6,000 นะ เอาละทีเนี้ยมันไม่มีแชงกับโรเจอร์ ความหมายก็คือว่าเพลินสิจ๊ะ <laughs> นี่แหละคือคำตอบเลย ก็อีเวนต์นี้ไม่น่าเจอแชงมั้งเจอแหละ แต่มันก็ไม่ได้เยอะเท่าลง rank นะ เอ้าลืมดูว่าโดด แต่ไม่เป็นไร มา skill วึบมาจะเล่นก็เล่น ปรับไปหนึ่งดอก อ้าวบีบอยบีบอยบีบอย <laughs> ไคโดเอาธงดอนไม่ได้นะ เอา อ่ะเดี๋ยวตีคันที่สามซับปิวนะครับ1 2 3แน่ แหม1 2 3อ้าวทำไมมันไม่ปิววะเมื่อกี้ อะไรเนี่ยเสียธงเลย1 2 3 1ปึ๊บโอเคมีเพื่อนช่วยละ จริงๆธงมันต้องเกรดมากกว่า 80% ก่อนไงเมื่อกี้มันไม่ถึง ขอเติมเกรดกันก็ไม่ได้ คือถ้าถึงเนี่ยมันโดนตีแล้วมันจะไม่ชะงักครับมันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ว่าถามว่าตายไหมก็ไม่อย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละ เพราะว่าไอ้ถ้าด่านเนี้ยไคโดมันถือว่าเป็น meta นะถ้าไอ้โหมด80เนี่ย โอเคได้ละ น่าจะโดดไหม คือประเด็นนะไม่โดดไม่ว่าแต่ไม่มีใครกันธงอะเด ชิกิชิกิชิกิ ชิกิตายครับโดนแจ็ค เอาธงกลางเอาธงกลาง เนี่ยเล่นโล่มันลำบากเงี้ยมันอยู่ที่เพื่อนอ่ะถ้าเพื่อนดึงธงก็โอเคไง ช่วยก่อนช่วยก่อน นั่นไงจนได้ แต่ไคโดตายละ ปั๊บไปหนึ่งที บีบอยต่อเลยบีบอยต่อเลย โหยโถยโถย ไม่ได้ดิอย่างเงี้ย1 2 3หลบ ไม่ตายเลย <laughs> อ่ะใกล้ละเกือบตายละใกล้ละ1 2 3ติดบูทนะฮะรอสักแป๊บ วึบโอเคบีบอยต่ออีกที อ้าวดึงธงดึงธงดึงธง โหยไม่ได้ว่ะ แต่อยู่ได้ทั้งเกมอ่ะเห็นไหม ทั้งเกมนะเนี่ยไม่ตายด้วย ก็เกมนี้เราเล่นเป็นดอนกันบ้างนะฮะก็อยากได้เห็นตามเมื่อกี้เลยอ่ะคือมันถึกนะครับมันถึกมากๆเลยแหละเพราะว่าโดนตีแล้วเลือดมันเด้งอ่ะแล้วก็เอา damage ให้อีกฝ่ายอีกนะแต่ว่าทีเนี้ยมันก็เน้นอยู่ในธงเป็นหลักนะครับแต่ถามว่าถ้าเจอไคโดก็อย่างเมื่อกี้แหละ อย่างที่เห็นเลยนะฮะโดนดึงธงบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันตามสไตล์นะแต่ต้องคุยกันว่าไอ้ไคโดอย่างโหมด80อ่ะมันเก่งกว่าปกตินะครับเพราะว่ามันมี damage แรงกว่าปกตินั่นเองจาก skill ที่2อันดับต่อมาในส่วนของดอนเนี่ยข้อดีคือซับติวนะครับไอ้ skill 2 บีบอยมันนี่แหละสามารถยื้อได้ สักระยะนะครับแล้วก็มี shield ป้องกันด้วยอะไรแบบนี้ก็มันถึกมันคล้ายๆกับไคโด ผมมองแบบเนี้ยนะมันเหมือนกับไคโดเลยซึ่งมันดีกว่าไคโดนิดนึงก็คือว่าในส่วนของเพิ่มพลังฟื้นฟูเนี่ยอันนี้เหมือนกับไคโดใช่ป่ะแต่ว่าถ้าโดนโจมตีเนี่ยจะเอาความเสียหายกลับไปด้วยอีก 3% ด้วยเห็นไหมเห็นนะมันดีตรงนี้ถ้าใครอยากปั่นถามว่าดอนเล่นได้ไหมเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ทั้งเกมไม่ตาย ชัดเจนนะครับนี่มันก็เห็นในชัดเจนแล้วหมวด80เล่นยังขนาดนี้คือแม่งโคตรถึกแล้วนะครับนี่มันถึกจนไม่รู้จะถึกยังไงแล้วนะแต่ทีนี้มีข้อเสียคือเป็น sup ไม่ได้ ต้องเข้าใจก่อนนะครับเพื่อมีคนถามต่ออ้าวอย่างนี้ถ้าระหว่างดอนกับบุ๊กเล่นตัวไหนดีคำตอบผมให้บุ๊กนะครับเพราะว่าบุ๊กตัวเดียวเนี่ยมันรับมือทั้งแชงกับ โรเจอร์ได้ด้วยแต่ดอนนี่ไม่ได้นะโรเจอร์ถ้าเจอแชงกับ อะไรนะถ้าดอนเจอโรเจอร์กับแชงนี่คือแบบโอ้โหโหดโหดมากอ่ะคือยืนแป๊บเดียวก็ตายนั่นเองนะอยากให้เข้าใจถึงจุดนี้ก่อนถ้าใครจะเล่นระวังแชงกับโรเจอร์ให้ดีเพราะแพ้หนักมากนะครับเป็นดังนี้เนอกสำหรับตัวดอนครับ